สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องทอป เพชรเกษมนะครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญนะครับหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะครับ จังหวัดสุรินทร์ มาให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ แบบทริคง่ายๆนะครับนะที่เราควรจำนะครับ นะเวลาเราจะชี้จุดว่าเหรียญรุ่นนี้แท้เก๊ดูยังไงนะครับ
เลือกมาเลย นะครับ
นะสำหรับตัวผมนะเวลาผมสังเกตในตัวเหรียญนะครับ ผมจะสังเกตธรรมชาตินะครับ พื้นผิวพระนะครับ ความคมนะครับ ของตัวเหรียญนะครับ เป็นสิ่งสำคัญ นะครับนี่ที่เราต้องจดจำเห็นไหมครับความคมนะครับตัวหนังสือนะครับ พื้นผิวพระ ต่างๆ ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะรุ่นนี้นะครับจะมีโค้ดนะครับตอกตรงสังกติลักษณะนี้นะครับ โค้ดนะครับ จะมีตอกตรงสังกตินะครับ แล้วมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เราจะสังเกตนะครับ เหรียญนะครับ จะมีความตึงนะครับ เห็นไหมครับ จะเกิด เส้นวิ่งนะครับ คล้ายๆสายฝนนะครับ นี่เกิดจากการปั๊มนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ และมาดูนะครับ สิ่งที่ผมบอกว่า แค่พลิกฝ่ามือนะครับท่านจะดูได้ว่าเหรียญนี้แท้หรือเก๊นะครับนะมาดูกัน นะครับ ให้พลิกเหรียญนะครับ ไปด้านซ้ายมือเรานะครับ ช่วง 6:30 นนะครับ เห็นไหมครับ 6:30 นนะครับ เราจะเห็นนะครับตัวตัด1ตัวนะครับ ที่ตัดลึกๆ เห็นไหมครับ ตัดลึกๆ1เส้นลึกลงไปลักษณะนี้แบบ ดูครับโหชัดมากชัดจริงๆนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ มองไกลๆนะครับ เรายังเห็นเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ช่วง 6:30 นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แบบนี้นะครับนะ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ โอกาสพระองค์นั้นแท้ นะครับ สูงมากๆนะครับ แบบนี้นะครับ เผื่อท่านใดมีนะครับ เปรียบเทียบดูได้นะครับ จะส่งมาหาเรานะครับ เรายินดีรับเช่านะครับ ลักษณะนี้ ผมนะครับ ยินดีรับเช่านะพระเครื่องพระบูชานะครับ ตามบ้านเรือนต่างๆนะครับ นะเครื่องเงินเก่านะครับ ของเก่านะครับกระเพาะปลาเก่านะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ สามารถนะครับส่งรูปหาเรานะครับนะทางไลน์นะครับ ได้เลยนะครับ หรือนะครับ ติดตามนะครับ Facebook นะครับทอป เพชรเกษมนะครับเพจทอป เพชรเกษม FC สามารถส่งหาเราได้นะครับ
นะครับ
แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ วันนี้ก็ ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เราจะมีความรู้มาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับ แบบง่ายๆนะครับทริคแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ต้องจำหลายจุดนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้เหรียญหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจ.สุรินทร์ ปี2521นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ